เอ้า super win โอ้โห super win เป็นไงล่ะ super win ตกใจหมดเลย นึกว่าไม่ได้ซะแล้วครับ สวัสดีครับ ผมเอวาสล็อตนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสมัครสมาชิกง่ายๆแค่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ท่านกรอกเลขเบอร์มือถือของท่านแล้วกดถัดไปครับ ขั้นตอนที่สองให้ท่านกรอกเลขบัญชีของท่าน ชื่อบัญชี ชื่อธนาคารนะครับ แล้วก็ ชื่อบัญชีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ให้ท่านกรอกรหัส password ที่ท่านต้องการใช้ใน เอวา Slot นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ของท่านนะครับ แล้วกดถัดไป หลังจากนั้นครับ เอวา Slot จะส่งรหัส ไอ ดี แล้วก็ password ที่ท่านได้ตั้งเอาไว้มาให้ท่านครับ แค่นี้ท่านก็จะสามารถร่วมสนุกกับ เอวา Slot ง่ายๆได้แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับผมจารย์ทวยจาก เอวา Slot นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเอาคืนจากการโดนหวยแดกนะครับ บอกเลยครับวันนี้ครับฉีกกฎ ทุกคำเตือนนะครับ ฉีกทุกอย่างครับที่คุณรู้นะครับ วันนี้ผมจะมาเอาคืนจากเกมโจ๊กเกอร์นะครับ จะดูว่าวันนี้ผมจะได้คืนหรือผมจะเสียเพิ่มนะครับ บอกเลยวันนี้หัวร้อนมากครับมันจะเล่นสูงที่สุดเลยครับ จะดูเลยว่าผมจะได้ไม่ได้นะครับ อันนี้แล้วก็เลือกเกม วันนี้ผมจะเลือกโจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก่อนเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้จะฉีกกฎทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่จะไม่ฉีกก็คือ จะเตือนกันเหมือนเดิมก็คือว่า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ย้ำถ้าใจไม่นิ่งอย่าวิ่งเส้นทางนี้ ด้วยความห่วงใยจากใจยาจกนะครับ ระหว่างรอครับ ไปครับ บอกแล้ววันนี้ฉีกกฎทุกอย่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เหมือนเดิมพูดผิดนะครับ เหมือนที่เคยพูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่ามันจะฉีกกฎทุกอย่างนะครับ ปกติผมจะเล่น สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับ ผมจะเล่นเต็มแม็กเลยดูครับ ว่ามันจะให้เราเต็มแม็กได้เท่าไหร่นะครับ หัวร้อนมากครับ โดนหวยแดกครับ มาเริ่ม ครับ ผมก็จะเลือก auto ก่อน อ้อย ลืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องเลือกบวกเงินก่อนครับ กดไปเลยครับ สูงสุดครับ ปั๊บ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  ได้สองร้อยนะครับ กดไปเลยครับ เอ่อ ยี่สิบห้าบิตครับ ปัก อ่ะ ค้างแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ปรับเริ่มครับ จะดูครับวันนี้ผมจะได้ค่าหวยคืนไหมครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแตกให้ผมไหมครับ โจ๊กเกอร์ จะซ้ำเติมหรือจะให้เงินผมคืนครับ โอ้เจ๊งหวยไปหลายบาทอยู่เหมือนกันครับวันนี้ครับ จะดูครับว่าจะมีกำไรหรือเปล่าครับ คนหัวร้อนวันนี้คนหัวร้อนแห่งแห่งเดือนครับ คิดดูเลยครับ ซื้อ สี่เก้า ออกสี่หกให้ตายเฉพาะคุณ เอ้า มา มาแล้วมา บาร์ก็มาครับ มา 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 เบาๆไป พันห้าเบาๆไป มา ไปเรื่อยครับ บ่นไปนี้วันนี้ผมจะไม่ค่อยได้ดูนี่เท่าไหร่ครับ บ่นให้ฟังครับ โดนหวยแดกไปเยอะครับวันนี้ มา มา มันต้องมีแจ็คพอตแตกให้มั้งแหละ โอ้ เดี๋ยวให้เสียชื่อจารย์ทวยนะ บอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะว่าวันนี้หัวแดกจะมาเอาเงินสล็อตคืนจากค่าหวยครับ แต่ว่าไปตอนนี้เหลืออยู่สิบบิตนะครับ ดูครับว่าสิบบิตสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ จะได้ไม่ได้ครับ มา มาสิมา มาสิมา เฮ้ย เหลือเจ็ดแล้วนะ อย่างเงียบนะ เอ้า โจ๊กเกอร์มาเป็นไง อ่ะ เท่าไหร่เนี่ย พัน ก็ไม่ได้แย่นะครับ พันหกนะครับ ก็พันหกนะครับ วันนี้ก็ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อยครับ เอ้า super win โอ้โห super win เป็นไงล่ะ super win ตกใจหมดเลย นึกว่าไม่ได้ซะแล้วครับ super win ครับวันนี้ครับ รับไปหน่อๆครับ สามพันกว่าบาท เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ ค่าหวยผมครับ ค่าหวยผมได้คืนมาแล้วครับ ค่าหวยผมได้คืนมาแล้วครับทุกคน จารย์ทวยไม่มีเสียอยู่แล้ว เป็นไงล่ะครับ เรียบร้อยจบนะครับ วันนี้จบสวยๆจากการหัวร้อยเมื่อตอนสี่โมงเย็นครับ ตกดึกครับ ได้ตังคืนครับ ก็ยังไงครับ ก็จบคลิปกันไปแล้วนะครับ กับการเล่นหาค่าหวยคืนนะครับ ในวันนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆนะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จารย์ทวยด้วยครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากร่วมสนุกนะครับ ผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ